เดี๋ยวผมจะพาไปดูนักรบจู่โจมนะครับเอ่อทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยในรุ่นเก่านะครับผ่านศึกชั้นหนึ่งอ้าววันนี้มีโอกาสนะครับ ผมก็แวะมาหาท่านที่บ้านเนาะเป็นพ่อผมเองนะโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์นะว่าสมัยนั้นเป็นยังไงไปกันเลย ตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านพ่อนะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันเลยไปสวัสดีครับพ่อ
เดี๋ยวครับ
โอ้
ผมสิบเอกตะวันเยศรี ฉายาคือไอ้กูกาก ผมอยู่ค่ายปักธงชัย ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อย หนึ่งสอง
ยุทธการล่าสุด
เป็นยุทธการ อันดับแรกของผมคือเขาขอ
ยุทธการแรกคือเขาค้อ โอ้โห
ยุทธการสุดท้ายคือล่มเกล้า
โหแล้วตอนนั้นได้บาดเจ็บอะไรครับถึงได้ผ่านศึกชั้นหนึ่งครับ
ผมบาดเจ็บปะทะกันครับ
เอ่อปะทะที่ไหนครับพ่อ
ปะทะที่ เนินหกสองสอง
โอ้โหเนินหกสองสองที่ร่มเกล้าใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้แล้วเป็นเป็นอะไรครับตอนนั้นโดนอะไรครับ
ผมปะทะกันแล้วครั้งแรก ผมโดนลูกปืนก่อน
โดนลูกปืน
ครั้งที่สองเขาเลยปามา ผมก็เลย โดนอีก
เขาเอาระเบิดปาซ้ำ
อ่าระเบิดปลาทำครับ
แล้วตอนที่พ่อโดนยิง
ระเบิด ระเบิดไม่ใช่ระเบิดไอเหยียบนะ ระเบิดกระตุกอ่ะ
ระเบิดมือโอ้แล้วพ่อไปหลบตรงไหนคูเลต
อ่า ผมไม่หลบผู้เลด หลบในพื้นที่ที่ปะทะกันเลย
โอ้ตามต้นไม้ตามไอ้เครื่องพวกนี้เหรอครับโอ้
ครับผม
ตอนตอนพ่อโดนยิงพ่อก็หลบเหรอครับ
ผมแมบอยู่ผมนอนแมบ
หมอบอยู่ โอ้นอนแนบ
แล้วก็ยิงด้วยปะทะกันด้วย
โอ้แล้วก็โดนระเบิดซ้ำอีก
ครับ
โอ้
พอดีไอ้ ไอ้ฝ่ายของเวียดนามอ่ะ
ครับ
ฝ่ายเวียดนามเนี่ย เขาจะถอยออกไปเขาถอยไม่ได้
โอ
เขาต้อ้งเอาระเบิด เป็นคำสั่งถอย
ครับเออพ่อตกลงยุทธการพ่อผ่านกี่ยุทธการครับ
สิบแปดยุทธการครับ
สิบแปดยุทธการตอนเป็นทหารพรานจู่โจมสิบแปดยุทธการ
ครับผมผมรบมาสิบแปดยุทธการครับ
โอ้โหสุดยอดมากพ่อเอ่อพ่อ
นี่แหละครับ
พ่ออยู่ชคอะไรนะ
ชคห้าหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งสามโอเคพ่อมีอะไร
หน่วยรบปีศาจดำ
พ่อมีอะไรจะฝากเด็กรุ่นหลังไหมครับ
ขอให้ทำความดีเด้อลูกเอ้ย น้องนุ่งลูกหลาน ทำเถอะทำความดีเพื่อชาติ เพื่อบ้านเมืองของเรา
โอเคครับโอ้โหดูนะครับเครื่อง
ทำดี จะได้ดี
เครื่องหมายท่าน
ทำชั่วจะได้ชั่วนะ
อันนี้เครื่องหมายปีกจู่โจมทหารพรานนะครับอินทรีแดงอันนี้อะไรพ่อปีกจู่โจมใช่ไหม พรานพรานอะไรพรานปีศาจพรานพิฆาตโอ้ผมเห็นติดไม่กี่ไม่กี่ท่านเองนะเนี่ยใช่ไหมติดไม่กี่ท่านเองเนี่ย
ผ่านพิฆาต
โอ้อันนี้คือเครื่องหมายเชิดชูเกียรติโอ้โหอันนี้สุดยอดจริงๆครับโอเคครับพ่อขอบคุณครับโหแจ๋วครับ
ขออนุญาตครับ ถ้าหากว่า เพื่อนผมเจอจะรู้ว่าผมเป็นใคร
อ๋อไหนดูนะโอ้มีรอยสักอ๋อถ้าเพื่อนเพื่อนสังเกตที่รอยสักตรงนี้โอ้ครับเดี๋ยวฝากถึงเพื่อนพ่อด้วยครับว่าถ้าเจอแล้วนะครับทักมาหาหน่อยนะครับเดี๋ยวจะพามาหาโอเคครับ
ไอ้เสือพึ่ง
เสือพึ่ง โอเคครับนี่คือประวัตินะครับย่อๆนะครับถ้าอยากรู้อะไรนะเกี่ยวกับเอ่อในยุคก่อนนะยุคสมัยสงเอ่อสงครามเวียดนามยุทธการขุนซาอะไรพวกนี้เดี๋ยวทักมาด้านล่างนะเดี๋ยวผมทำได้ผมจะมาสัมภาษณ์ให้โอเคครับบ๊ายบาย